การดื่มชาเป็นวัฒนธรรม เป็นส่วนหนึ่งในวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคมต่างๆ มานาน กลุ่มวัฒนธรรมในที่นี้ก็คือกลุ่มอาจจะเป็นตามเชื้อชาติก็ได้ ศาสนาก็ได้ หรือตามเพศตามวัยก็ได้ ชาจึงกลายเป็นเครื่องดื่มของคนทุกกลุ่มแล้วก็ทุกระดับ
ดั้งเดิมนะก็มีคตินะครับว่าชาเนี่ยเป็นยานะครับแล้วก็เป็นอาหารมาก่อนนะครับรูปแบบนะที่สำคัญของชาเนี่ยแต่ดั้งเดิมมานะครับจนถึงสมัยถังสมัยซ่งเนี่ยเราใช้ชาแผ่นมาตลอดใช้วิธีการผลิตก็คือการนึ่งนะครับพอหลังสมัยซ่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมาเข้าสู่สมัยหมิงซึ่งกระบวนการการผลิตเปลี่ยนไปเราจะใช้กระทะผัดแทนการนึ่งในสมัย จูหยวนจางเลิกนะครับเลิกการใช้ชาแผ่นผู้คนทั่วไปก็ได้ดื่มชากัน ทั่วไปนะครับนอกจากคนในแผ่นดินจีนแล้วนะครับยังมีนะครับต่างประเทศมีต่างประเทศนะครับที่เขาเข้ามาสนใจนะครับชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาแล้วก็สนใจซื้อชากลับไปซึ่งชาฝรั่งเนี่ยก็คือมาจากอินเดียโดยส่งผ่านนะครับส่งมาทางสิงคโปร์ส่งมาทางมาเลเซียแล้วเราก็ import เข้ามาในช่วงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกนะเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะครับชาพวกนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มแรกนะครับของอุตสาหกรรมนะ ชาซึ่ง ตั้งแต่นั้นมานะครับก็ชาไทยเองเนี่ยเราก็ผลิตชาแดงเนี่ยเป็นเป็นเป็นชาสำคัญนอกจากชากลุ่มนี้แล้วนะครับเราก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นชาอูหลงชาอูหลงเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไต้หวันเข้ามาเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลนะครับท่าน มีครั้งหนึ่งท่านเสด็จที่ดอยตุงนะครับทอดพระเนตรเห็นชาวบ้านปลูกฝิ่น ทรงมีพระราชดำริว่าทำอย่างไรให้ชาวบ้านในเลิกปลูกฝิ่นท่านก็เลยตั้งโครงการหลวงขึ้นมา
สายชาที่เราดื่มด่ำในสังคมไทยนะครับมันก็จะมาจากสองเส้นทางหลักๆก็คือมาจากซีลอนหรือว่าศรีลังกา นะครับอีกเส้นหนึ่งก็มาจากอัสสัมนะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็น black tea และก็ถูกนำมา adapt กับวัฒนธรรมสังคมมาเลนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็กลายเป็นมรดกที่ทำให้เรารู้จักชาชัก พอชามันออกจากอัสสัมและก็ซีลอนมันก็เข้ามาในสังคมไทยเรานะครับซึ่งมันเป็นสังคมมาลายูเดิมๆก่อนนะครับมาลายูนี้ไม่ได้หมายความว่าสังคมไทยอย่างเดียวก็คือหมายถึงมาเลเซียด้วยรวมถึงปัจจุบันก็เป็นอินโดนีเซียด้วยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมชาชักมันถึงโด่งดังเนาะคือสังคมมุสลิมเนี่ยไม่สามารถกินเหล้าได้ มุสลิมก็เลยพยายามที่จะหาเครื่องดื่มที่จะเอามาแทน ด้วยเหตุนี้เนี่ย ชาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มที่จะ ใช้เป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นสะพานในการเชื่อมคนต่างวัฒนธรรมเพื่อ connect ระหว่างกัน นะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยชาส่วนนี้เนี่ยครับที่เราชักเพิ่มเนี่ยเพื่อที่จะให้มันเกิด ความเป็นสุนทรียะในในแก้วชาและสำคัญกว่านั้นก็คือว่าทำให้รสชาติของชาเนี่ยมันเข้มข้นกว่าชาทั่วไป
ดั้งเดิมนะครับการซื้อชาเราจะไปซื้อชาตามร้านขายใบชาถูกไหมแล้วก็ซื้อมาชงเองที่บ้านแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากความสนใจของชาเนี่ยกระแสมันเริ่มมากขึ้นรวมถึงโซเชียล media รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆมันทำให้คนเห็นนะครับชามากขึ้นหลายรูปแบบมากขึ้นร้านชาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะครับหนึ่งก็คือ tradition ก็คือร้านชาตามพวกเยาวราชอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเดินเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นแผงมีชาเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับก็ไปซื้อใบชากลับมาแล้วก็เอามาดื่มที่บ้านอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นทีคาเฟ่เป็นร้านชาที่เปิดใหม่ๆถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยลักษณะของทีคาเฟ่เนี่ยก็จะเปิดเยอะเหมือนร้านกาแฟขายเป็นแก้วถูกไหมให้มาชงเองอ่ามีอาหารขายด้วยนะครับมีขนมที่เกี่ยวกับชามีไอศกรีมขายขึ้นมาทำเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งเอาชามาใช้เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันทำให้กระแสของความสนใจเรื่องชาเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ชาจีนเนี่ยแสดงออกถึงความเป็นวัฒนธรรมเดียว ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าต้นทางเนี่ยคนจีนซึ่งมาพร้อมกับชาจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเริ่มต้นยังไง ณ ตอนในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเห็นความเป็นการนิยมดื่มชาจีนแบบดั้งเดิม อันนี้คือความโดดเด่นในความเป็นวัฒนธรรมเดียว ในขณะที่ชาชักเป็นชื่อของกระบวนการทำให้เกิดความเข้มข้น มันผ่านต้นทางซึ่งมาจากอินเดีย แล้วเดินทางเข้าสู่มาเลเซียนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งผ่านเข้าสู่ประเทศไทยในทางภาคใต้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเลาะเลี้ยวผสมผสาน แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือทั้งในแบบชาจีนที่เป็นวัฒนธรรมเดียวกับชาชักที่เป็นการเลาะเลี้ยวผสมผสานเนี่ยมันเป็นการเปิดพื้นที่ให้คนไทย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัฒนธรรมไหนต่างก็ชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชมในส่วนที่เป็นชาจีนและชาชัก ซึ่งเป็นความลงตัวที่มีเสน่ห์อย่างมาก
ชาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกาแฟตรงหนึ่งก็คือเวลาเราดื่มชาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสงบแต่ว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มี energy เราอยากจะต้องทำนั่นทำนี่ใช่ไหมแต่ชาเนี่ยไม่ใช่นะครับชาเนี่ยไม่ใช่เซนส์ของมันก็คืออยู่กับธรรมชาตินะครับอยู่กับความสงบอยู่กับเพื่อนฝูงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นชามก็เลยกลายเป็นเครื่องดื่มที่ดึงดูดคนนะเข้ามาถ้าอย่างในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นนะครับคนที่ดื่มชานะคนที่ดื่มชาชงชาดื่มที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นวงการพูดคุยของเพื่อนฝูงเราจะเห็นนะครับเวลาเราไปสวนสาธารณะตอนเช้าๆเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่ก็ออกกำลังกายกันก็มักจะนั่งชงชาดื่มกันชาเนี่ยเราถือว่ามันเป็นของขวัญที่ดีเราถือว่าเออมันเป็นของที่มีราคามีมีมีความ มุ่งหมายที่ดีดังนั้นเนี่ยเวลา แขกสำคัญไปจีนเนี่ยจีนก็จะมอบชาเป็นของขวัญเหมือนกันนะครับคนไทยเราเวลาเราชงชาเรามอบชาเราเสนอชาให้ใครก็หมายถึงว่าเฮ้ยเรา อยากจะให้เขามีสุขภาพที่ดีถูกไหมเราอยากจะพูดคุยกับเขาเราอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาดังนั้นเนี่ยตรงนี้แหละมันทำให้คนดึงเข้ามาแล้วก็วงน้ำชาเป็นวงที่ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะมีหัวโขนแบบไหนคุณจะร่ำรวยยากจนทุกคนนั่งลงมาคุณทุกคนเท่ากันแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างสะดวกใจนะครับนั้นวงน้ำชาเป็นอะไรที่มันผมว่ามันมีเสน่ห์นะครับ